นี่เราจะมาต่อกันที่ Ep2 นะครับของการกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับหมู่เกาะเสม็ดนะครับนี่ มาถึงช่วงกลางคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องปูกัน
คืนปูจะขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหมครับเจตานตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้
ทั้งปลาทั้งหอย
น่าเอาไปดองไหมครับ
มันเป็นปูที่เขาเอาไปดองตำส้มตำ
อืม โอ้ มีปลาด้วย
มีปลามีหอย
ยาม ค่ำคืนก็นอนอยู่ในเต็นท์นะครับ ฟังเสียงคลื่นนะครับมองดูไฟ จากฝั่งตรงข้ามก็คือเกาะเสม็ดนะครับ สวยงามครับ นอนฟังเสียงคลื่น
อันนี้ก็สวัสดีสำหรับเช้าวันใหม่ที่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปกันนะครับว่าที่นี่มีอะไร บ้างนะครับ และต้องระวังอะไรบ้างนะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับ ก็ต้องระวังลิงนะครับ ลิงค่อนข้างดื้อมากนะครับแล้วมารื้อค้นข้าวของถ้าไม่มีคนอยู่เต็นท์อาจจะมาสร้างความเสียหายให้เต็นท์ได้นะครับ ก็ แนะนำว่าถ้ากางเต็นท์แล้วไม่ควรทิ้งเต็นท์นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือจุดชมวิวที่ชมพระอาทิตย์ตกอยู่ไกลจากจุดกางเต็นท์นะครับ ก็ ให้ คำนวณ ระยะเวลาด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึง ที่นี่ลมแรงนะครับ ลมแรง แล้วก็ ไฟไม่มีจุดพ่วงต่อให้นะครับ เตรียมอุปกรณ์สำหรับการ ดำรงชีวิต ในที่ไม่มีไฟฟ้ามาด้วยนะครับ พัดลมก็แนะนำเป็น พัดลมที่ใช้แบตเตอรี่แล้วก็ไฟนะครับ ก็สำหรับ การมากางที่นี่ก็จริงๆแล้วถ้าลิงไม่ดื้อมากแต่ที่นี่ถือว่าสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้ก็ เป็น สรุปภาพรวมทั้งหมดของจุด กางเต็นท์ที่นี่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ จุดลงของนะครับ ก็ มีรถเข็นให้นะครับ ก็ไม่ต้องเตรียมรถเข็นมาก็ได้ แล้วก็ทางค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับสำหรับการเข็นของลงมาที่เต็นท์เนาะ ก็ ไม่จำเป็นต้องเตรียมรถเข็นมานะครับ มีรถเข็นไว้คอยให้บริการนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงตอนเอารถไปจอดเสร็จเดินค่อนข้างไกลหน่อยน่าจะ ระยะจากด้านบนลงมานะครับ ก็ ถ้าใช้ทางลัดเดินลงมาทาง บ้านพักก็จะ สัก500 เมตรนะครับ ก็ถือว่า ก็ไกลจากรถอยู่นะครับ ให้เตรียมของลงให้ครบนะครับ เพราะว่าเดินกลับไปเอาของหรือ ใดๆเนี่ยมัน เสียเวลานะครับ เพราะรถ จอดอยู่ด้านบนไกลอยู่ครับ ก็ น่าจะขอ ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ กิจกรรมที่เรามา กางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ